สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผมมอมิ่งหรือว่าห้าวพยักหนีในที่สุดวันที่ผมรอคุยเอ้ยวันที่ผมลอยคอเอ้ยวันที่ผมรอคอยเอ้ยถูกแล้วก็มาถึงวันที่ผมมีการอัพดาวเต็มทั้งทีมเหมือนตัวบั๊ก <laughs> คลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการหาการอัพดาวและ การใช้อัพ1ตัวหรือแบบทีมมันต้องใช้การอัพดาวทั้งหมดเท่าไหร่คลิปนี้มีคำตอบตอนนี้ผมก็พลังอยู่ที่160ล้านแล้ว <laughs> อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามให้ผมด้วยเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปนะจ้า เดี๋ยว ใครนะครับที่เล่น Line Rangers นะครับแล้วก็ Black Clover นะแล้วก็อยากเติมเกมราคาถูกนะครับถูกกว่าเติมเองนะครับต้องทักไปที่เพจลุงยุทธเลยนะเติมถูกเติมไวนะครับมีแอดมินคอยดูแล24ชั่วโมงนะครับแล้วก็เติมเสร็จสามารถให้แอดมินกดรับของแทนตัวเองได้ด้วยเพราะผมก็เคยทำมาแล้ว ผมก็ทำมาแล้วผมให้ลุงกดมากับมือเลย แต่ว่าผมมั่นใจนะผมเติมมาหมดแล้วเนี่ยทั้ง Line Rangers แล้วก็ Black Clover นะครับเติมถูกจริงๆนะครับถูกกว่าเติมเองนะครับใครที่อยากเติมนะครับสามารถทักไปหาเพจลุงยุทธ Channel ได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปเมื่อกี้ลืม <laughs> สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนี้กับ One Punch Man The Strongest อยู่กับผมมอมิ่งหรือว่า5พยัคฆ์หนีนะก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการอัพดาวเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของเกมนี้เหมือนกันเนี่ยเพราะว่าใช้ดันพลังนะครับใช้ PVP ใช้ผ่านด่านใช้แทบทุกอย่างเลยนะครับรวมถึงทักษะรวมถึงการ์ด buff รวมถึงของที่อยู่ในตัวนะครับก็คือวันนี้ผมจะมาสอนหาก่อนนะก่อนที่เราจะรู้จักการใช้เราต้องไปรู้จักวิธีการหาการอัพดาวก่อนนะครับตอนนี้ผมก็พลัง160ล้านที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์แจ๊บด้วยนะครับอาจารย์แจ๊บเป็นคนดันให้นะครับขอบคุณอาจารย์แจ๊บมากๆครับมาเดี๋ยวมาดูวิธีการหานี่ครับ ฟืบเราก็ต้องมาตรงนี้ก่อนนะครับก็คิดว่าทุกคนน่าจะรู้นะวิธีการหาขั้นแรกเนี่ยก็คือวัสดุการเองนี่ครับก็ถ้าเราอยากได้เยอะๆนี่ครับก็ดองตั๋วไว้แล้วก็รอเปิดตอน rate up นะมันก็จะได้เยอะนี่ครับนี่ก็คือการหาแบบที่1นี่ครับมาแล้วเราก็มาที่ตรงนี้นี่ครับดวลเกียรติยศก็มีนี่ครับมันจะมีให้แลกเนี่ยเราก็มาตรงร้านค้านี่ครับแล้วก็มาแลกการอัพดาวได้นี่เห็นไหมแล้วก็มันจะมีดาวม่วงให้แลกด้วยนะครับเราก็แลกมาไว้ก็ดีเหมือนกันนี่ครับแล้วก็มาตรงนี้อารีนาสุดยอดนะครับก็คือไต่เขานะครับก็มาแลกตรงนี้นะครับก็จะได้2อันนะครับแล้วก็มาตรงนี้ต่อโดนสุดยอดนะครับโดนสุดยอดก็จะมีให้แลกเหมือนกันนะแล้วก็มาตรงร้านค้านี่ครับโบ๊ะเข้าไปแล้วก็มาแลกนี้นะครับแล้วก็มีอีกนี่ครับยังไม่สุดนะครับมันก็จะมีแพ็คเติมทั่วไปเนี่ยเราก็สามารถมาซื้อการ์ดอัพดาวได้ที่ร้านค้าเหมือนกันเนี่ยมันจะมีขายนะอ่ะแล้วก็นี่ครับอีกอันหนึงก็คือตีตะขาบนี่ครับตรงโลกหายนะนะเราก็มานี่ครับแล้วก็มาตรงแรกนะแล้วก็เลื่อนมาตรงนี้นี่ครับก็วิธีการหาการอัพดาวก็จะประมาณนี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งผมไป 8,000 sub ด้วยนะทุกคนผมอุตส่าห์มาบวกลบคูณหารให้ทุกคนเห็นนะอ่ะ ก่อนอื่นเนี่ยครับการใช้การ์ดดาวเนี่ยมันก็จะมีหลายส่วนนะในส่วนของอาวุธเฉพาะนี่ครับมีตาเฉพาะมีอุปกรณ์นี่ครับมีการ์ด buff นี่ครับแล้วก็จะมีในส่วนของทักษะด้วยนะครับที่ใช้ในการปลดนี่ครับมันต้องใช้การ์ดอัพดาวเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันนะครับเอาอย่างแรกเลยแล้วกันนะอย่างแรกก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์นั้นใช้การ์ดอัพดาวทั้งหมดเท่าไหร่นะ โอเคไหม อ่ะไป อุปกรณ์นะครับ1ชิ้น อัพขั้น1ดาวเนี่ยมันจะใช้ขั้นแรกนี้ครับที่2ดาวนะครับดาวที่2จะใช้4นะครับดาวที่3จะใช้8นะครับดาวที่4จะใช้16นะครับแล้วก็ดาวที่5จะใช้24นะครับแล้วก็ดาวสุดท้ายนะครับดาวที่6จะใช้อยู่ที่32ชิ้นนะครับรวมทั้งหมดนะครับในการอัพไอเทม1อย่างเนี่ยอย่างเนี้ย1อย่าง1อย่าง1อย่างเนี่ยจะตกอยู่ที่86ชิ้นนะครับ การอัพเต็ม6ดาวเนี่ยจะอยู่ที่86ชิ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นกันต่อนะครับ มาครับมาดูในส่วนที่2นะครับก็คือการ์ด buff นั่นเองนะครับการ์ด buff ก็จะมีทั้งหมด3แผ่นนะครับ3แผ่นให้เราใส่นะใน1ตัวเนี่ยการอัพดาวเต็มทั้ง3แผ่นเนี่ยจะอยู่ที่258นะครับก็คือ3การ์ด buff เนี่ย6ดาวนะครับจะอยู่ที่ทั้งหมดเลยนะทั้งหมด1 2 3เนี่ยจะอยู่ที่258ดาวนะครับแล้วก็รวมกับอุปกรณ์4ชิ้นนะครับก็จะเป็น344นะครับรวม2อย่างนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะอันนี้ก็ถือว่าเยอะนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปกันนะครับ ส่วนที่3นะครับนั่นก็คืออาวุธเฉพาะกับตาเฉพาะนั่นเองนะครับอ่ะไอเทมเฉพาะมันก็จะมีดาวของมันเนี่ยทุกคนพอเราเอาการ์ด buff เอาอุปกรณ์มารวมกันเนี่ยมันก็ใช้เยอะใช่ไหมแล้วก็มาดูในส่วน1ตัวเนี่ยเวลาเราจะปั้นครบเนี่ยมันต้องใช้เท่าไหร่เนี่ยก็คือ1ตัวนะครับแบบมีอาวุธนะจะอยู่ที่727ดาวนะครับแต่ถ้าไม่มีอาวุธเฉพาะเนี่ยจะอยู่ที่723ดาวนะครับในส่วนอุปกรณ์ในส่วนการ์ด buff นะครับแล้วก็พวกตาเฉพาะเนี่ยผมได้รวบรวมหมดแล้วนี่ครับก็คือแบบมีอาวุธจะอยู่ที่727ดาวนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีอาวุธเฉพาะนะแบบตัวเนี้ยไม่มีอาวุธเฉพาะนะครับจะอยู่ที่723ดาวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปกันต่อเลย ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นทักษะนะครับทักษะเนี่ยเราจะปลด2หน้าเนี่ยเห็นไหม มันก็จะใช้ทั้งหมดนะครับ63ดวงนะครับในการปลดทั้ง2หน้าจะใช้ทั้งหมด63ดวงนะแล้วก็ไอตาเฉพาะอย่างที่ผมได้บอกไปนี่ครับก็คือตาเฉพาะเนี่ยอันเนี้ยมันจะใช้แบบมีอาวุธนะครับจะอยู่ที่3ดาวนะครับแล้วก็ขั้นถัดมานะครับจะเป็น7ดาวนะ แล้วก็ตาเฉพาะเนี่ยรวมทั้งหมดตั้งแต่1ดาวถึง6ดาวเนี่ยจะใช้ทั้งหมด55อันนะครับ ก็คือปั้น1ตัวเนี่ยอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อข้อที่แล้วนะครับจะอยู่ที่727เนี่ยถ้าไม่มีอาวุธจะอยู่ที่723นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของทั้งทีมกันนะครับ ในส่วนของทั้งทีมนะทุกคนทั้งทีมผมได้ทำการรวบรวมหมดแล้วนะครับก็คือการอัพเนี่ยทั้งทีมเต็ม6ดาวเนี่ยมันจะอยู่ที่ ที่ 4,362 นะครับแบบมีอาวุธทั้งทีมเลยนะจะอยู่ที่ 4,362 ดาวนะครับแต่ถ้าไม่มีอาวุธนะครับจะอยู่ที่ 4,338 นะครับก็คือทั้งทีมถ้ามีอาวุธ 6 ตัวเนี่ยทั้ง 6 ตัวเลยนะที่ยืนอยู่เนี่ยจะอยู่ที่ 4,362 ดาวส่วนถ้าไม่มีทั้ง 6 ตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 4,338 นะครับแต่ว่าถ้าบางตัวมีก็อาจจะอยู่ที่ 4,400 อะไรเงี้ยไม่ 4,400 4,440 4,450 ประมาณนี้นะทุกคนผมก็ได้ทำการสรุปมาให้ทุกคนได้ดูแล้วนะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าของผมเนี่ยมันเต็มทีมจริงหรือเปล่าเดี๋ยวหาว่าเฮ้ยไอ้ห้าพยัคฆ์มันโม้เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ ก็คือทักษะผมเปิดหมดแล้วนะเริ่มตั้งแต่ซุยริวเลยนะ ปึ๊บแล้วก็นี่ครับครบนะครับ ครบนะครับ6ดาวนะครับการ์ด buff ก็ครบนะครับทัสึมากิเนี่ย6ดาวครบนะครับ6ดาวครบนะครับการ์ดครบนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของทักษะทัสึมากินี่ครับครบนะครับ โบลอนนะครับทักษะครบนะครับแล้วก็มาดูครบนะครับแต่ว่ายังไม่มีอาวุธ3ดาวนะครับอุปกรณ์นะครับครบนะครับ6อย่างนะครับการ์ด buff ครบนะครับแล้วก็มาดูต่อนะครับแทงท็อปครบนะครับ นี่ครับของแทงท็อปครบครับการ์ดพิเศษก็ครบครับมาดูในส่วนของทักษะครับทักษะ2หน้าครบครับ ฟินิกแมนทักษะก็ครบครับแล้วก็มาดูตรงนี้ต่อครับครบครับแต่ไม่มีอาวุธเฉพาะฟินิกแมนเนี่ยรอตู้คีบก็ค่อยมาจัดเนี่ยครับแล้วก็อุปกรณ์เนี่ย6ดาวเนี่ยครับครบนะครับการ์ด buff 6ดาวครบนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายซอมบี้แมนของผมเนี่ยการ์ด buff ก็ครบครับอุปกรณ์ครบครับการ์ดพิเศษก็ครบครับมีอาวุธ3ดาวด้วยนะแล้วก็มาดูในส่วนของทักษะนี่ครับทักษะ2หน้าเนี่ยครบนะครับผมก็ได้ทำการสรุปไปแล้วนะครับก็ 4,000 กว่าดาวนะครับถ้าปั้น1ตัวก็อยู่ที่700กว่านะครับถ้าทั้งทีมก็อยู่ที่ 4,000 กว่านะครับทุกคนผมก็ได้ทำการรวบรวมมาให้แล้วแล้วตอนนี้ผมก็พลังอยู่ที่160ล้านแล้วเดี๋ยวหาว่าผมโม้เดี๋ยวผมจะพาไปดู <laughs> นี่นะครับปึ๊บนี่160ล้านแล้วเป็นไงสุดปะเอ้ยไม่ธรรมดา เดี๋ยวผมจะเป็นที่1ของเซิร์ฟกายหงิดที่ดูนี่ครับแล้วก็โบลอสผมเนี่ยตอนนี้ได้ทำการเป็น part 2ที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องขอบคุณลุงยุทธด้วยนี่ครับ ที่เติมให้ผมเนี่ยใครที่อยากเติมเพจลุงยุทธเนี่ยก็สามารถเติมได้นะก็มีทั้ง Line Rangers นะครับมี Black Clover นะเติมถูกกว่าในเกมนี่ครับแล้วก็สามารถเติม One Punch Man ได้นะแต่ว่าก็ต้องทักผ่านลุงได้เหมือนกันนะครับก็มีแอดมินคอยดูแลเนี่ยสามารถทักไปเติมที่เพจลุงยุทธได้เนี่ยแล้วก็ต้องขอบคุณเนี่ยทุกคนนะที่รับชมจนจบเนี่ยขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ขอบคุณน้องแจ๊บมากๆนะครับที่มาดันพลังให้ผมเป็น160ล้านนี่ครับก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่เนี่ยผมก็ได้ทำการสรุปเรียบร้อยแล้วนะอย่าลืมนี่ครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะแล้วผมจะหาข้อมูลดีๆแบบนี้นี่ครับมาบอกให้ทุกคนได้รู้อีกเช่นเคยหรือว่าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคต่างๆให้นะเท่าที่ผมจะรู้นะครับถ้าผมไม่รู้เนี่ยก็อย่าด่าผมแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม